สวัสดีครับท่านผู้รับฟังที่รักและเคารพทุกๆท่านรายการนิทานพื้นบ้านมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง บาปบริสุทธิ์ หมู่บ้านโคกชาติ ซึ่งก็มียายเมตตาอยู่กับหลานชายหลานชายนั้นชื่อว่าอิสระ ซึ่งพ่อแม่เขาตายไปแต่น้อยๆทำให้ยายเมตตานั้นรักและเมตตาสงสารเขาบ่ใครบอกบ่ใครเว้าบ่ใครว่าและก็บ่ใครให้เฮ็ดงาน จึงทำให้อิสระนั้นบ่เป็นคนขยันในการเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่เฉลียวฉลาด เพราะว่ายายนั่นฮักหลานหลาย
อิสระเอ้ยหลานหลาของยายอยู่บ้านนะลูกเด้อยายสิเข้าป่าไปหาอยู่หากินเพื่อได้เห็ดเพื่อได้ผักมา หากได้หยังมาก็สิมาเฮ็ดสู่หลากินนี่ล่ะอิสระเด้ออย่าไปออกไปหมองนั่นหมองนี่มาอันตรายลูกให้มาลาอิสระอยู่บ้านอยู่เฮียนเด้อลูกเด้อผู้ไล่อ้ายกับมวยสิมาเขาก็บ่กล้ามาคันคนอยู่บ้านน่ะยายสิไปก่อนละไปหาเก็บผักเก็บปูเก็บหอยได้หยังมาก็เอาเมิดเพราะว่าเฮามีสองคนระหว่างยายกับหลาน
ครับคุณยาย ให้ยายฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อระมัดระวังรักษาสุขภาพเจ้าของ หลานสินอนท่าอยู่บ้านนี่ละโชคดีบ๊ายบาย หลังจากยายเมตตาได้สนทนากับหลานชายแล้ว เราก็ได้ออกจากบ้านเพื่อจะไปหาเก็บเห็ดเก็บปูเก็บหอย ตามอัตภาพของผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ในชนบท ซึ่งพอได้หยังก็เอาเมิดบ่ว่าสิเป็นหน่อไม้ก็ดีเห็ดก็ดีสำหรับยายเมตตาเป็นคนฮักหลานชายบ่อยากให้หลานลำบากเราก็เลยหาอยู่หากินจนเฒ่าตั้งแต่เอามันมาเลี้ยงแต่น้อยๆแต่พ่อแม่มันตายหนีจากพุ่น
โอ้ยยายมาใกล้สิฮอดแล้วล่ะป่าเก็บเห็ดก็ได้ป้ามื้อนี้อากาศเป็นตาเห็ดออกดีให้ เมียกับเมียย่างมาไกลละนี่คันสิให้หลานชายมาก็ได้โตนมัน มันเฮงพ่อแม่ตายนี่จากก็เลยฮักมันหลายเลยตามใจทุกอย่างหั่นละมันอิสระนี่หลานหัวแก้วหัวแหวนหลานชายเทวดา
ยายเมตตาเราก็ย่างเดินทางไปเรื่อยๆพ้ออันใดกินได้เราก็สิหาเก็บเอาเมิดเพราะว่ากินอีหยังแล้วเราก็ว่ามันก็แล้วคือเก่านั่นล่ะกินผักกินหญ้านี่ล่ะมันค่อยอายุยืนเราว่า
อปฏิโทปฏิทางเห็ดนี่มาหลายคักหลายแน่แท้นะ เห็ดเบียก็มีเห็ดบ่เบียก็มีปนกันไปสิเลือกเอาหั่นแล้วเห็ดนี่แต่มันคักแต่มันแน่มื้อนี่มาถือป้าเห็ดแท้ๆ
วันนี้ถือว่ายายเมตตาหมานแล้วพ้อเห็ดป่าบักใหญ่นกก็มีหลายจักสิเฮ็ดจั่งใดค่อยสิได้มันว่าซั่น <laughs> <laughs> ยายเมตตาลาวรำพึงรำพันให้หลานชายอยู่บ้านครับพี่น้อง หลังจากนั้นลาวก็เก็บเห็ดแล้วก็กลับบ้านไปแกงสู่หลานชายกินอย่างเอร็ดอร่อย ยายเมตตาลาวเป็นคนฮักหลานหลาย เอาใจทุกอย่าง ลาวสิบอกสิเว้า ลาวก็ย้านหลานลาวเคียด เพราะว่าลาวฮักหลาน คุณแม่เมตตาสมชื่อแท้ๆ
บักหล้าอิสระเอ้ย มื้อนี้ยายบ่สำบาย ยายเป็นไข้ ให้บักหล้าไปแทนยายแหน่เด้อ เข้าป่าพุ้นละลูก ไปหาเก็บเห็ด เก็บผัก เก็บหญ้า ได้หยังมาก็เอา ได้ของอยู่ของกิน เป็นสัตว์ เป็นนก เป็นหนู เอาหมดเด้อลูกเด้อ ว่าแต่กินแล้วบ่ตาย กินอิหยังก็ขี้เป็นเหม็นคือเก่าหั่นละ
เดี๋ยวนี้บ่แม่นเด็กชายอิสระแล้ว คือนายอิสระอายุถึง 16 ปีแล้ว ยายก็เลยให้ไปหาอยู่หากินที่ป่าลองเบิ่ง ยายลาวก็ไข้นำพอดี อิสระก็เลยไปตามที่ยายได้บอก เพราะว่ายายลาวบ่สำบายไปบ่ได้ อิสระเลยไปแทน
อิสระเอ้ย คันไปแล้วก็ระมัดระวังเด้อลูกเอ้ย อย่าไปเหยียบตอปอ อย่าไปเหยียบหนาม อย่าไปเหยียบทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นพิษเป็นภัยเด้อลูกเด้อ ให้ระมัดระวังการไปการมา สำหรับได้หยังก็เอาโลด เอามามันกินคือเก่านั่นละ เฮาอยู่กันสองคน ยายบ่สำบายมื้อนี้
ยายเมตตาลาวได้เว้ากับหลานชายของลาวคือนายอิสระ หลังจากที่ยายกับหลานเว้าจากันนั้น หลานชายก็ได้ห่อข้าวแล้วก็ย่างไปพุ้นละ ทางป่าที่เพิ่นไปกันหลายๆ พุ้นละ ถนนหนทางก็มีไปถึงตีนเขา แล้วก็สามารถขึ้นเขาไปหาอยู่หากินได้ ซึ่งยายลาวก็บอกให้หลานลาวตามที่ว่าได้อันใดก็เอาหมด ได้นกก็เอานก ได้เห็ดก็เอาเห็ดเด้อลูกเด้อ ว่าซั่น ห้วย ผู้สาวไปไสน้อ ย่างไวไวไว ใส่เสื้อแดงกล้ามมันน่ะ หมาก็แล่นนำก้น ถามเบิ่งกันนะ อันนี้ผู้สาว พาหมาไปไสน้อ ป๊าด คือย่างไวแท้ ข้อยย่างนำก็บ่ทันนี่
สิไปหาผัวจ้าอ้าย ผัวไปหาตัดไม้อยู่เลาะตีนภูพุ้นละ สิไปฮับผัว
ห้วย ว่าแม่นเป็นผู้สาวแหม ผู้จบผู้งามปานนี้ก็มีผัวเนาะ เจ้าก็ได้เนาะ โอ้ย เสียดายเด้ เอ้า ไปซะซั่น และแล้วในที่สุดอิสระก็ได้ย่างเข้าไปป่าเพื่อหาเก็บเห็ด หานกหาหนูไปนั่นล่ะครับพี่น้อง ตามประสาผู้หาอยู่หากินของป่าสมัยโบราณ อะปาติโธ นกมาหลายคักหลายแหน่แท้แหมนี่แหม นี่แหม โอ้ย เอายางคล้องก่อน เอายางกระติกยิงก่อนนี่ ห่างแฮ้ไว้แล้วนี่ ได้ก็สิเอาไปให้ยายถอนขนเฮ็ดแนวอยู่แนวกินซั้นตั่ว ป๊าด มาหลายแท้นกอยู่ป่าหม่องนี้แหม สุดยอดเลย คุ้มค่ามาป่ารอบนี้ โอ้ย ยายอย่าเซาไข้ง่ายแหน่ ก็ไคสิได้มาซุมื้อซุมื้อ ป๊าด นกกะโตงาม อ้าว เฮาได้นกมาสี่ห้าโตแล้วล่ะ ยัดใส่กระเป๋านี่ล่ะ กระเป๋าดำ กระเป๋าดำช้ำใจนี่ล่ะ เอาใส่นกไปอะ เอ้า โอ้ อากาศก็แฮงฮ้อนช่วงนี้ อุณหภูมิก็ขึ้นสูงสุด คักหลาย บางคนก็เผาป่าเฮ็ดให้ควันพิษ โอ้ย เป็นตาหน่ายหลายสมัยซุมื้อนี้เนาะพี่น้อง โอ้ เห็ดบ่ทันได้ออกตั่วนี่แหม ยายครับ ผมมาฮอดแล้วครับ ผมได้นกมานี่ครับ เปิดเบิ่งเลยยาย
ปะติโท ปะติทาง อิสระคือบ่หักขา คือบ่ตีให้มันตายก่อนลูก ค่อยเอาใส่ถุง อันนี้มัดมายายบ่ฮู้ ยายเปิดออกมันก็บินหนีละ บ่เหลือจักโตเลยนะว่าอิสระเอ้ย แต่แม่นสลาดแฮงเนาะหลานชาย บักหลานชายเทวดา เบิ่งเปียงนกมันบินหนีกันหมดเลยนะ ออกจากถุงย่ามเลยนะ โอ้โห ต่อไปเห็นอีหยังตีมันฆ่ามันให้มันมุ่นก่อน เจ้าค่อยเอามาเด้ออิสระเด้อ โอ้ย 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 หลานของยายนี่ก็ได้
หลังจากที่อิสระได้นกมาบ่ได้กินจักโต เปิดถุงออกนกบ่ได้ตาย มันบินหนีหมด นี่ล่ะเขาเรียกว่าบ่มีประสบการณ์ สิเฮ็ดหยังทำหยังคันบ่มีประสบการณ์ก็มักสิพลาด บ่ฮู้จักฮอดวิธีเอานกมาให้ยาย มื้อต่อมาอิสระได้เข้าป่ารอบนี้บ่ได้นก รอบนี้เห็นเห็ดหลาย เห็นเห็ดหลายก็เลยเอาเห็ดนี่ล่ะไปแกงสู่ยาย บ่ได้ไปหายิงนกก็บ่เป็นหยังดอก ป๊าด จอนฟอนกระรอกก็มี พุ้นน่ะ อยู่เทิงต้นไม้พุ้น โอ้ย อยากได้ไปลาบเด้ จอนไอ้กระรอกกระแตนี่เนาะ เห็ดกะดอกใหญ่ๆ สิเก็บเห็ดนี่ล่ะ เอาไปสู่ยายแกงกินน่ะ มันคือสิแซ่บบานใหญ่ๆ นี่ ให้ยายเลือกเอามันไปหมดนี่ล่ะ ทั้งเห็ดเบี้ย ทั้งเห็ดบ่เบี้ยนี่ล่ะ <laughs> และแล้วหลานชายของยายเมตตา นายอิสระก็ได้นำเห็ดกลับไปหายายอยู่บ้านละ เพื่อสิได้เฮ็ดอาหารกิน ซึ่งยายก็รอคอยหลานชายว่าสิเอาอิหยังมาน้อมื้อนี้ สิได้อาหารอิหยังมาน้อ รอลุ้นอยู่ว่าหลานสิได้อิหยังมา ยายลาวก็นั่งถ่าอยู่บ้าน ก็เลยถามหลานชายว่า อ้ายอิสระ มื้อนี้ไปป่าได้อิหยังล่ะลูก ยายครับ ผมได้เห็ดตัวได้หลายหลายนี่ ผมย้านมันใส่หลายบ่ได้ ผมก็ขยี้ขยี้มัน เฮ็ดให้มันมุ่นๆ เอาใส่ในถุงย่ามนี่ล่ะยาย โอ้ย ตาย ตาย มึงไปตีไปฆ่าไปขยี้ไปย่ำเห็ดเฮ็ดหยัง มันกะมุ่น มันกะแกงกินบ่ได้ ตัวนี้ล้างกะบ่ได้ ทั้งขี้ดินผสมกันเนี่ย โอ้ย แต่แม่นมึงฉลาดเนาะ บักอิสระเอ้ย ยายเมตตาเมิดคำสิเว้าเมิดคำสิว่า หลานชายเอานกมาก็บ่หักขาเฮ็ดให้มันบินได้ ได้เห็ดมาก็ย่องให้มันจนมุ่น หักขามันจนมุ่นนี่ล่ะเนาะ มันซื่อแท้ๆเลยบักอิสระ ต่อมายายเมตตาลาวก็ได้บอกอิสระว่า คันจะได้อิหยังมาจากป่า ก็ให้เจ้าทะนุถนอม ค่อยๆจับค่อยๆบายเอา มันจั่งค่อยบ่แตกบ่เละ บ่เห็นติเห็ดเอามานี่มุ่นอุ้ยปุ้ยอยู่ มื้อต่อมานายอิสระก็ได้ไปหาของป่าอีกนั่นละ ไปพ้อเผิ้งหรือผึ้งนั่นแหละครับ ภาษาไทยเอิ้นผึ้งเนาะ ภาษาอีสาน ภาษาลาวเอิ้นเผิ้ง เลยไปพ้อเผิ้งหลวงใหญ่ โอ้ สิเอาไปสู่ยายกินกันนะ เป็นตาน้ำหวานหลายแท้ เป็นตาลูกโตใหญ่ เอาไปย่าง เอาไปทอดกินแซ่บแท้น้อ ว่าซั่น ก็เลยไปทะนุถนอมเอา <laughs> พี่น้อง ไปทะนุถนอมเอา โอ้ย เผิ้งมันบ่ถนอมทะนุซะแล้ว บาดเนี่ยมันต่อยหัวเอา หัวตูบหัวโน เจ็บก็เจ็บ ปวดก็ปวด แล้วก็เลยเอาหั่นนะ ฮางเผิ้ง ทั้งเว้าทั้งหัว ผู้เว้านิทานก็ได้ เอาฮางเผิ้งใส่ย่าม เอาฮางผึ้งใส่ย่าม หรือว่าใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็มัดปาก แล้วก็เทิงตาตูบตาโป เทิงเจ็บเทิงปวด ย่างถือย่ามไปหายาย
อาปะติโท อาปะติทังบักอิสระ มึงเป็นหยังตาตูบปากเบี้ยวมาจังซี่หลาน
เบิ่งเอาโลดเถาะยาย ปวดก็ปวด ตาก็ตูบปากก็เบี้ยวอยู่นี่ อันนี้ล่ะตอดข่อย ข่อยมัดปากมานี่ล่ะ เอาเบิ่งเอาโลดเจ้า น้ำหวานมันหลายหลายเด้คุณยาย
ตายหลานยาย เอายามาทา ยามาทา ลูกเอาไปพักไปผ่อน ยายเปิดเบิ่งก่อนถุงเนี่ย
ยายเมตตาลาวก็ได้เปิดถุงเบิ่ง แมงเผิ้งหรือว่าแมลงผึ้งบินออกมาต่อยหัวยายอีกคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นยายก็เลยได้บอกหลานชายว่า
ต่อไป คันสิเอาอันนี้ เอาของป่า เอาเผิ้งอันนี้ ต้องเอาไฟลนให้แม่มันตายซะก่อน จั่งค่อยเอามา จำเอาไว้เด้อ ถ้าเข้าโคกเข้าป่าไปแล้ว เอากับไฟไปนำ ลนเอามัน เฮ็ดให้มันตายก่อน จั่งเอามาเด้อบาดนี้เด้อ มันค่อยบ่ตอดหัวยาย เบิ่งเจ้าของก็ตาตูบตาโปอยู่พุ้นน่ะ
แล้วหลานชายของลาวก็เข้าป่าไปพ้อลิงเฒ่า สั่นอยู่ยอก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 อยู่ ก็เลยเข้าไปหา ก็เลยก่อไฟจุดเอาลิงเฒ่าซึ่งซักงอกงอก ลิงก็ทรมานมาก กระวนกระวายขอความช่วยเหลือจากหมู่ลิงนำกัน ยกมือขึ้นเพื่อสิให้ดึงออกจากไฟ แต่ก็เฮ็ดบ่ทัน ลิงก็เลยตายคากองไฟ ยาย ผมได้มาแล้วนี่ ได้ลิงโตบักใหญ่ ยายบอกให้เอาไฟเผาไฟลน ผมก็เผา ผมก็ลนมาแล้วเด้อนี่
อุ้ย ตายห่าตายโหง มึงไปเผาลิงเฒ่าเฮ็ดหยัง ลิงป่วยตัวนี้บักอันนี้ เผามันจนตาย มันคือสิทรมานแฮง เฮ็ดบาปเฮ็ดกรรม เห็นว่าก็ได้ โอ้ย หมายความว่าเผาเอาเผิ้ง บ่ให้เผาเอาลิง โอ้ย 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 กูยอมหลานชายกูหลาย แต่แม่นบักสลาดใหญ่
นี่คือผลของบาปบริสุทธิ์ที่ยายเมตตาลาวได้มอบให้กับหลานชายที่ลาวรักที่สุด บ่ให้เฮ็ด บ่ให้ทำ บ่ได้ให้ไปไสมาไส แทนที่ลาวสิพาไปหาอยู่หากินให้มีประสบการณ์ ลาวก็ให้หลานนอนอยู่แต่บ้าน หลังจากลาวไปบ่ได้ให้หลานไปแทน มันก็จั่งค่อยมีปัญหาจั่งซี้ละ มื้อต่อมาเขาได้เข้าไปป่าอีก ไปพ้อเสือ บาดนี้เขาก็ไปเหยาะเสือซั้นแหล้วพี่น้อง ปกติสิเอาไฟสุม บาดนี้บ่เอาไฟสุม ไปเหยาะ เสือก็กระโดดใส่เลยครับบาดเนี่ย ด้วยอิสระบ่ทันได้ตั้งโต ทำให้เสือกระโดดคุบกัดคอหอย อิสระตายคาที่ หลังจากนั้นเสือก็แค่กินเนื้อ เหลือแต่โครงสร้างของกระดูกอิสระ และอาวุธของอิสระที่ถือมีดไปนำ อิสระรู้เท่าบ่ถึงการณ์ก็เลยตายเพราะเสือ สาเหตุก็เป็นเพราะยายบ่เคยสอน บ่เคยให้เขาหาประสบการณ์ชีวิต ยายก็เป็นบาปบริสุทธิ์ บ่ฮู้จักอิหยังต่ออิหยัง นี่ล่ะ บ่เห็นโลงศพบ่หลั่งน้ำตา จากที่ทราบข่าวว่าหลานชายนั้นได้โดนเสือกัดตาย ลาวก็ได้นำศพ ยายเมตตาลาวรู้ว่าเสือกัดหลานชายลาวตาย ลาวก็ได้พาพี่พาน้องไปนำเอาศพหลานชายมา เพื่อทำฌาปนกิจที่วัด ลาวได้จัดงานศพให้หลานจนเป็นที่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย ยายเมตตาลาวฮักหลานหลาย ตามใจทุกอย่าง หลานเลยบ่ฮู้วิธีการดำเนินชีวิต บ่รู้วิธีการไปหาอยู่หากิน นี่ล่ะเขาเรียกว่าบาปบริสุทธิ์แท้ๆ พี่น้องเอ้ย เสียงพระสวดมาติกาทำให้ยายเมตตาคิดทบทวนถึงความหลังว่าเป็นเพราะเราบ่ได้สั่งสอนหลาน ขอขอบคุณท่านที่ติดตามและรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ